สีแดง
โว้
โอ
ว้า
้
วต่างๆเลยอะ
เว้ย เหมือนดูฮาวายเลยอะ
ดูฮาวาย Tewnew Channel
สวัสดีค่ะ
นี่คะ
วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรเอ่ย
ระบายสี
วันนี้เราจะพาเด็กๆมาระบายสีน้ำแข็ง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาระบายสีนี่ค่ะ
ระบายแบบนี้
นี่คือสีของเรา
อ้าวมันไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ สีของเราเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาระบายสีกันตอนแรกเราลองก่อนนะคะ
ได้
เดี๋ยวเราทำให้เด็กๆดูก่อน สีแดง
โว้
โอ
ว้า
้
ว
สวย
วี
ต่อไปสีอะไรครับออนิว
ตี้ เขียว
สีเหลืองสิ
เหลือง
สีเหลืองนี่ค่ะ
ทำไมไม่ล้างด้วยอ่ะ
ว้า ว ล้างเพราะว่าถ้าเราไม่ล้างเนี่ยนะ เวลาเราเอามาจุ่มสีอื่นน่ะ มันก็จะกลายเป็นสีดำหรือไม่สีที่มันไม่สวย ต่อไปสีอะไรครับ สีน้ำเงิน ว้าว
อย่าทำอย่างนี้นี่
ต่อไปสีอะไรดีเอ้ย สีอะไร สีชมพู ว้า
ว้าว
ว
ทำไมเราไปอย่างนี้
ใช่ ต่อไปสีเขียว
เขียวไปยัง
ยังเวอร์สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย
ว้าว เดี๋ยวเราสีแดงเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ สีแดงมันจาง
Happy birthday เหรอ
ใช่ ว้าวกัน ว้าวสวยมากโอ้
ว้า ว
เอาต่อไปแม่จะให้เด็กๆทำค่ะ เดี๋ยวอันนิวระบายอันไหน อันนิวล้างยางล้างยาง
หลัง
ยางพี่เมย์ พี่เมย์ระบายอันไหน เดี๋ยวต้องล้างกันนะ
เจ
ต้องล้างกันนะ
มาม่า มาลาเบีย
เพราะว่าสีมันจะไม่ปนกัน ว้าว พี่เมย์สีแดงไปด้วย สีเมย์สีแดงไปด้วยค่ะพี่เมย์ นี่ล้างในนี้ก็ได้พี่เมย์ เวลาล้างเนี่ย นี่มีน้ำเนี่ย โอ้ระบายทางนี้ด้วยเนว ว้าวสวย
เวลาเปรียบประหลาดแล
สวย
ดู ผีหลอก เด็กดู
ว้าว หนูต้องระบายข้างบนให้มันกระจายลงมา เพื่อนๆจะได้มองเห็นในวิดีโอ เฮ้ย สวย
ทำไมรวมกันเลยได้ไหม
ได้
พอล้างเลย
พี่เมย์สวยไหม แดงด้วยครับ ออนิวสีแดง ไหนดูสิ นี่ระบายเนี่ย โอ
ลาวา
้
ลาวา
ลาวา เป็นลาวา
เป็น
เดี๋ยวแม่ก็จะระบายเหมือนกันนะ
นี่ดูว่าเลข
นี่ค่ะแม่ระบาย
ดูนี่ดูว่าเลข
อ๋อนี่วาดเลข นี่ นี่ดูสิ ดูมันลงมา แล้วระบายลงมา ว้าว สวย
ล้างล้างล้าง
ไม่เช็ดไม่เช็ด
เหมือนมันจะมีสี
ต่อไปแม่เอาสีแดงค่ะ
ออกมาในโล กนี้เลย
โอ้ดูสีเหลืองกับสีแดงของแม่เป็นไง นี่
แม่ดูไปถึง
เขาผสมสีกันแล้วโอ้สีชมพูด้วยค่ะ นี่เราระบายแค่ข้างบนแล้วสีมันจะลงมาเองนะ
ลาง
ว้าวสวยอุ้ย นี่ของพี่เมย์บ้างค่ะ นี่พี่เมย์สีชมพูสวยมากเลย นี่ค่ะ
มันออกไปในโลกเหรอเนี่ย
มันออกไปในโลกแล้ว สวยมากเลยค่ะ เอาสีนี้ ระบายแค่ข้างบนแล้วมันก็จะลงไปข้างล่าง ว้าวสวยไหม
สวย
ว้าวในของพี่เมย์
เหมือนมันจะมีสัตว์ต่างๆเลย
นี่ค่ะเป็นสีหลายๆสีเลย
เหมือนสัตว์
อุ้ย
ต่างๆเลย
เหมือนบลูฮาวายเลยอะ
ฮาวาย
เหมือนน้ำบลูฮาวายเลยอะใช่ไหมอะนิว นี่ค่ะ
แม่อันนี้มันอยู่ตรงนั้นไม่มี
ใช่เหมือนบลูฮาวายเลยอะนี่ดูสิ ว้าวบลูฮาวายของเราน่ากิน
ไม่อยากกินอ่ะมันเป็นของปลอมแล้ว
ฮะ มันเป็นของปลอมมันคือน้ำแข็งเราเอามาระบายสีกลายเป็นบลูฮาวาย ว้าว
แต่ล้ามันไม่มีอะไรตำเลย อุ้ยบุรวาย
บลูฮาวายบลูก็คือสีฟ้า บลูฮาวายของเรา
จูดูจูดูจู
ว้าวสวยเอาบลูฮาวายหายไปแล้วเรานมเย็นดีกว่าเอาตรงนี้เรานมเย็นดีกว่า สีชมพูเป็นนมเย็น
ไม่มันก็เป็นนมโรงเรียนเหมือน
นมโรงเรียนเหรอนมเย็นก็คือนมชมพู แล้วก็เลยเอาสีชมพูมาระบาย
ดู
ไหนเอานิว
อ้าวแล้วขวดตั้ง
โอ้
แตก
เหมือนจานดาวเทียมเลย
ดูดิดู
โอ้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 ว้าว
ถูมือ
โอ้เนี่ยโดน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 โอ้ย
ถูมือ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 
นี่ค่ะ
ต้องไม่ถูมือแล้ว
ว้าว นี่ค่ะเอาสีใส่ เลอะแล้วค่ะ สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องออยกับน้องตังเมย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ยเลอะเลอะเลอะ ดู <laughs> ติดแม่